กับท่านผู้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาทุกท่าน ขออนุญาตไม่ต้องยืนตรงโพเดียมก็ได้ใช่ไหม ขออนุญาตพูดคุยกับพวกเราแบ่งเวลาเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะพูดคุยในหัวข้อที่ผมได้รับมอบหมายให้มาพูดคุย ก็คือเรื่อง สื่อกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงกับสื่อ แต่สลับยังไงก็คงเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะแบ่งเวลาให้พวกเราได้ซักถามได้พูดคุย เมื่อกี้นี้นั่งสนทนาอยู่ข้างล่างก่อนจะขึ้นมา พอสนทนาไปสนทนามาหลายคนบอกว่าเปลี่ยนจากเรื่องสื่อมาเป็นเรื่องการเมืองเลย <laughs> ได้ไหม เพราะหัวข้อสนทนาข้างล่างจะเป็นเรื่องการเมืองเป็นด้านหลัก นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าปกติวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ เป็นวันที่ ใครที่เป็นนักการเมืองนี่ก็ถือว่าเป็นวันที่ทำงานมากที่สุด อย่างเช่นตัวอย่างวันนี้นะครับ ก็ ตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งถึงประมาณ ผมคิดว่า งานสุดท้ายผมน่าจะประมาณ 4 ทุ่มนะฮะ ที่ตลาดยิ่งเจริญดอนเมือง ทุกเวลาเนี่ยก็จะ ลงล็อกอย่างนี้หมดนะครับ ผมจะต้องออกอย่างนี้ไม่ควรเกินบ่าย 2:15 เพื่อที่จะไปสนามศุภชลาศัย แล้วก็ผมควรจะอยู่ที่นั่นไม่เกินครึ่งชั่วโมงที่สนามศุภชลาศัย แล้วก็ไปงานไปเรื่อย 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่ง 5 โมง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง แล้วก็ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยพวกเรานะครับว่า อาจจะไม่ได้อยู่คุยกับพวกเราที่ใช้เวลานานมาก ทั้งๆที่ควรจะคุยกันนาน เพราะทราบว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับผู้นำเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง และเมื่อเช้าผมได้มีโอกาสอ่าน วัตถุประสงค์ของโครงการที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่จะได้ มีวัตถุประสงค์อยู่2ข้อ นะครับ แต่ผมคิดว่าข้อที่น่าสนใจก็คือข้อที่2ในวัตถุประสงค์เอกสารของโครงการบอกว่าเพื่อติดอาวุธทางปัญญา ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ และเดี๋ยวพอพูดคุยกันไปเนี่ยนะครับ ภายในระยะเวลาสักครึ่งชั่วโมงหรือ 45 นาทีที่ผมจะพูดคุยกับพวกเรา เพราะพวกเราก็ส่วนมากเป็นผู้นำอยู่แล้วก็ไม่ต้อง คุยรายละเอียดอะไรกันมากนะครับ ท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่า วัตถุประสงค์ของโครงการในข้อที่2นี่เป็นเรื่องสำคัญมาก และก็เรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็ โดยเฉพาะในช่วงเวลาของผมเนี่ย ก็จะทำให้พวกเราสามารถเห็นได้ชัดเจนว่า วัตถุประสงค์ข้อที่2จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ เรื่องแรกที่อยากจะพูดคุยกับพวกเราก่อนก็คือ การเปลี่ยนแปลงของสื่อ นะครับ ส่วนที่สองก็สื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง ผมอยากชี้พวกเราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของสื่อนี่มีมาอยู่อย่างต่อเนื่อง เราจะเรียกการเปลี่ยนแปลงเราจะเรียก พัฒนาการหรือเราจะเรียกอะไรก็ตามแต่ก็ชี้เห็นว่ามันคือการเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างง่ายๆสมัยก่อนเราส่ง ข้อความใดๆถึงกันก็ทางจดหมายทางโทรเลข ปัจจุบัน โทรเลขก็จะเลิกไปแล้วมั้งฮะ ทุกวันนี้ ข้อความ ส่งมาถึงท่านทั้งหลายทางโทรศัพท์มือถือที่เรียกว่า SMS อันนี้ก็ เป็นเรียกกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญมากของสื่อและก็เปลี่ยนแปลงกันมาอย่างต่อเนื่อง โทรทัศน์ จากสีมาจากขาวดำเป็นสีนะไม่ต้องพูดถึง ต่อไปจากอนาล็อกเป็นดิจิทัล ต่อไปโทรทัศน์ ระบบดิจิทัลซึ่งกำลังจะเกิดขึ้น ในประเทศไทยในอีกหลายประเทศในอาเซียน อีกประมาณ 4-5 ปีข้างหน้านะครับ ถึงแม้ว่าผมจะทำงานอยู่ถึงเดือนพฤษภา แต่ผมบอกท่านนายกว่าสิ่งที่รัฐบาลนี้ควรจะทำไว้ก่อนไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลจะได้ดำเนินการต่อก็คือ เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางด้านโทรทัศน์จากระบบอนาล็อกเป็นดิจิทัล เพราะจะต้องมีการเตรียมความพร้อม อย่างมากในเรื่องนี้ นะครับ ต่อไปโทรทัศน์ ที่เราดูตามบ้าน พอเปลี่ยนเป็นระบบดิจิทัลเสร็จเนี่ย ท่านสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ ท่านสามารถกดโทรทัศน์ท่านดูรายการย้อนหลังได้ นะครับโทรทัศน์จะมีช่องมากมายเยอะแยะไปหมด ทุกวันนี้ท่านทั้งหลายติดจานดาวเทียม ที่บ้านก็มีกันเป็นร้อยช่องแล้วนะครับต่อไปอาจจะมีมากกว่านั้นอีกนับไม่ถ้วน โทรทัศน์จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น ที่ท่านเห็นโทรทัศน์ที่บ้านท่านทุกวันนี้ชัดอย่างไรก็ตามเนี่ย ท่านรู้สึกว่าชัดมากแล้วนะครับท่านรู้สึกว่าจอแบนก็โอเคแล้วเนี่ย ต่อไปมันจะชัดมาก นะครับจนพวกเราในแวดวงสื่อทางด้านโทรทัศน์บอกมันจะชัดจนกระทั่งบาดลูกตาคนดู นะครับ มันจะชัดมากถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ความเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนี้จะมีเกิดขึ้นตลอดเวลา ผมคิดว่าอีกไม่นานโทรทัศน์นอกเหนือจากจะดู ที่โทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ วิทยุ นะฮะถ้าไม่ต้องพูดถึงโทรศัพท์มือถือท่านฟังได้ไม่ต้องไปฟังวิทยุที่อื่นแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังแปลกใจนะฮะเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้ว ผมไป เปิดงานในที่หนึ่ง ที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเขามาใช้ที่กรมประชาสัมพันธ์จัดงาน ผมได้รับของที่ระลึก เป็นวิทยุ ผมเข้าใจว่าน่าจะรุ่นแรกเลยนะฮะ ที่ยังวางขายอยู่ในประเทศไทย ไม่ต้องบอกยี่ห้อท่านทั้งหลายรู้ยี่ห้ออะไร นึกออกไหมครับยี่ห้ออะไร ธานิน นะครับต้องถือหิ้วนะครับยัง เข้าใจยังใช้หลอด นะฮะแล้วก็ ยังต้องใช้ถ่านอยู่ ถ่านกลมๆที่เราต้องซื้อเนี่ยนะฮะ เปรียบเสียบปลั๊กตามบ้านก็ไม่ได้นะฮะ ผมสนใจมากอันนี้นะฮะ ผมก็บังเอิญผู้จัดงาน ส่วนมากจะ อายุเยอะเลข6ขึ้นไปทั้งนั้น ผมเลยบอกว่าผมเข้าใจว่าทำไมงานนี้มอบวิทยุธานินให้ เข้าใจว่าผู้จัดงานจะคุ้นเคยกับวิทยุธานิน นะ และจะเห็นได้ว่าจากวิทยุธานินเนี่ยนะครับ ซึ่งเสียบปลั๊กก็ไม่ได้นะครับต้องใช้อาศัยถ่านไฟฉายอย่างเดียวเนี่ย ปัจจุบันนี้ท่านทั้งหลายฟังวิทยุ ทางโทรศัพท์มือถือได้ ต่อไปท่านไหนก็จะดูโทรทัศน์ ที่นาฬิกาได้ ไม่ทราบว่ามันจะดูอะไรนะตรงนาฬิกา เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เนี่ยก็พัฒนาไปค่อนข้างมาก ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของสื่อนอกจากทางมิติทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงในมิติทางการเมือง กฎหมายต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะครับ ทั้งหลายจะเห็นได้ว่า ถึงแม้กฎหมายจะออกหรือไม่ออกอย่างไรก็ตาม เดิมเราเคยมีสื่อกระแสหลัก หนังสือพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์ ปัจจุบัน นะครับมีเขาเรียกว่าสื่อทางเลือก มีวิทยุชุมชนมีเคเบิลทีวี มีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ที่ผ่านมามีสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่มีกฎหมายออกมาควบคุมดูแลอะไรทั้งสิ้น ท่านทั้งหลายจึงเห็นได้ว่าวิทยุชุมชนเกิดขึ้นเต็มไปหมดในประเทศไทย ขณะนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นประมาณน่าจะใกล้เคียง 8-9 พัน สถานีนะครับทั่วประเทศไทย ที่ผมบอกอย่างนี้ก็เพราะว่าหลังจากมีพระราชบัญญัติ ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ปี 51 ในพระราชบัญญัติฉบับนี้ ได้บัญญัติไว้ ให้กทช.ในขณะนั้น คณะกรรมการโทรคมนาคมแห่งชาติเพราะเรายังไม่มีกสทช.ก็ให้กทช.ในขณะนั้นเนี่ยออกใบอนุญาตชั่วคราวคือมาจัดระเบียบ วิทยุชุมชนกับเคเบิลทีวี เป็นเบื้องต้นก่อนที่จะมีกสทช.ซึ่งตอนนั้นกฎหมายยังไม่ออกมา พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยก็ให้กทช.ดำเนินการ ท่านทั้งหลายเชื่อไหมครับมีคนมายื่นความจำนงเพื่อจะขอรับใบอนุญาตชั่วคราว 4-5 พัน คลื่น แต่กทช.ออกใบอนุญาตชั่วคราวให้เนี่ย ไม่กี่สิบคลื่น เพราะเกือบทุกคลื่นที่ออกมานั้น ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น เครื่องส่ง แรงส่งอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ออกให้ไม่ได้ ขณะเดียวกันเคเบิลทีวีก็เช่นเดียวกันกทช.ก็ เป็นผู้ที่ จะต้องออกใบอนุญาตชั่วคราวให้ ผมได้มีโอกาสไปร่วมงานวันมอบใบอนุญาตชั่วคราวให้กับเคเบิลทีวี ปรากฏว่า มีแค่5ราย ที่ผ่านการอนุญาต ได้รับใบอนุญาตชั่วคราว ไปจัดงานกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร แต่ท่านทั้งหลายเชื่อไหมครับว่า ในพระราชบัญญัติประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์เนี่ย ไม่ได้บัญญัติไว้ถึงการ จะเข้าไป บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยังไง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่แปลกใจนะครับขณะนี้เนี่ย โทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเนี่ยจึงเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเต็มไปหมด ขณะนี้ พวกเราที่อยู่ในห้องนี้อยากจะมีโทรทัศน์ของเราสักช่องหนึ่ง ท่านทั้งหลายก็รวบรวมเงิน กันแล้วก็ไปบริหารจัดการนะครับให้มีโทรทัศน์สักช่องหนึ่งค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับ ถ้าคอนเทนต์ไม่สลับซับซ้อนอะไรมาก นะฮะ ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากมากเนี่ยผมว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะอาจจะไม่เกิน1 ล้านบาท คอนเทนต์ก็คือเนื้อหาสาระรายการที่จะนำไปออก24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย